กำลังใจครับผมทักทาย ขอบคุณมากๆครับเพื่อคลิปนี้จบแค่นี้ครับผมว่าให้ถุงพลาสติกมันแตกนะครับนะแต่ถ้าถุงแตกครับผมแตกมองใดเอาเฮ็ดออกมองหันพี่น้องให้ออกมองเดียวนะครับเนาะ มาตรงปากกระบอกนี่ครับเนาะเปิดแล้วก็เปิดฝากระบอกนี่เนาะครับเนาะ เปิดฝานี่ออกครับผมเปิดฝาออกเขาที่จะได้เฮ็ดที่ได้ออกมาตรงนี้ครับผม ครับเนาะทางทายเพื่อนๆครับผมนี่คือการเพาะเชื้อเห็ดขอนขาวบัน เป็นรายได้เสริมของพี่น้องปองไป ที่เพิ่น ครับเนาะทางทายเพื่อนๆครับผมนี่คือการเพาะเชื้อเห็ดขอนขาวบัน เป็นรายได้เสริมของพี่น้องปองไป ที่เพิ่นมาตรงปากกระบอกนี่ครับเนาะเปิดแล้วก็เปิดฝากระบอกนี่เนาะครับเนาะ เปิดฝานี่ออกครับผมเปิดฝาออกเขาที่จะได้เห็ดที่ได้ออกมาตรงนี้ครับผมเพิ่นครับผมนี่เชื้อเขาเดินแล้วครับเนาะนี่ครับผมเชื้อเขาเดินออกขาวๆนี่ครับเนาะ ขาวๆนี่คือเดินพร้อมที่ใส่โลงนะครับเนาะพร้อมที่ให้เขาออกแล้วครับผม เขาเตรียมจะออกมาเป็นดอกเกือบครึ่งเดือนเกือบเดือนนะครับเนาะครับผมก็จะเดินครับผม ก็จะเดินมาไอ้พี่น้องออก ครับผม ครับผมว่าให้ถุงพลาสติกมันแตกนะครับนะแต่ถ้าถุงแตกครับผมแตกมองใดเอาเฮ็ดออกมองหันพี่น้องให้ออกมองเดียวนะครับเนาะ กำลังใจครับผมทักทาย ขอบคุณมากๆครับเพื่อคลิปนี้จบแค่นี้สวัสดีพี่น้องชาวเลียงชาวคีเตอร์ทุกคนครับผมและนี่ครับผมนี่คือครับผมก้อนเห็ดนะครับเนาะนี่คือก้อนเชื้อเห็ดครับผม เห็ด ครับเนาะทางทายเพื่อนๆครับผมนี่คือการเพาะเชื้อเห็ดขอนขาวบัน เป็นรายได้เสริมของพี่น้องปองไป ที่เพิ่น ครับเนาะทางทายเพื่อนๆครับผมนี่คือการเพาะเชื้อเห็ดขอนขาวบัน เป็นรายได้เสริมของพี่น้องปองไป ที่เพิ่นนะครับเนาะนี่ครับผมก้อนที่เป็นดอกให้พี่น้องได้กินนะครับเนาะเพิ่นเพาะไว้แบบนี้ครับผมตั้งเป็นแถวไว้เลยสลายจังทีเนาะครับผม สวัสดีพี่น้องชาวเลียงชาวคีเตอร์ทุกคนครับผมและนี่ครับผมนี่คือครับผมก้อนเห็ดนะครับเนาะนี่คือก้อนเชื้อเห็ดครับผม เห็ดอันนี้คือ การมาพักไว้ล่อให้มันเชื้อมันเดินก่อนจึงไปไว้โล่งนะครับเนาะ เขาโล่งเห็ดครับผมบนว่านะพี่น้องเห็ดโล่งครับเนาะทางทายเพื่อนๆครับผมนี่คือการเพาะเชื้อเห็ดขอนขาวบัน เป็นรายได้เสริมของพี่น้องปองไป ที่เพิ่น สวัสดีพี่น้องชาวเลียงชาวคีเตอร์ทุกคนครับผมและนี่ครับผมนี่คือครับผมก้อนเห็ดนะครับเนาะนี่คือก้อนเชื้อเห็ดครับผม เห็ดมาตรงปากกระบอกนี่ครับเนาะเปิดแล้วก็เปิดฝากระบอกนี่เนาะครับเนาะ เปิดฝานี่ออกครับผมเปิดฝาออกเขาที่จะได้เห็ดที่ได้ออกมาตรงนี้ครับผม ครับเนาะทางทายเพื่อนๆครับผมนี่คือการเพาะเชื้อเห็ดขอนขาวบัน เป็นรายได้เสริมของพี่น้องปองไป ที่เพิ่น สวัสดีพี่น้องชาวเลียวชาวคีเตอร์ทุกคนครับผมและนี่ครับผมนี่คือครับผมก้อนเห็ดเนาะครับเนาะนี่คือก้อนเชื้อเห็ดครับผม เห็ดวันนี้ก็ลอกครับผมนี่ ครับผม นี่คือเชื้อเดินเชื้อ เห็ดขาวๆนี่ครับผมมันจะออกมาเป็นดอกออกช่วงมันออกครับผม เขาจะออกอยู่ได้ประมาณ เขาจะได้สวัสดีพี่น้องชาวเลียวชาวคีเตอร์ทุกคนครับผมและนี่ครับผมนี่คือครับผมก้อนเห็ดเนาะครับเนาะนี่คือก้อนเชื้อเห็ดครับผม เห็ดขอนเฮาเนาะครับเนาะเห็ดขอนขาวครับผม เราจะมาทักทายเพื่อนๆนะครับผมนี่คือการเชื้อก้อนเห็ดครับผมเห็ดขอนขาวครับผมว่าให้ถุงพลาสติกมันแตกนะครับนะแต่ถ้าถุงแตกครับผมแตกมองใดเอาเห็ดออกมองหันพี่น้องให้ออกมองเดียวนะครับเนาะ ช่วงมันออกครับผม เขาจะออกอยู่ได้ประมาณ เขาจะได้ผลนะครับผมจาก ที่กอกขึ้นมาได้เนาะครับเนาะกอกมาได้แล้วก็มันหนึ่งหลายขั้นตอนครับผมนี่มาล่อพัก ให้เชื้อเขาเดินครับผมนี่เชื้อเขาเดินแล้วครับเนาะนี่ครับผมเชื้อเขาเดินออกขาวๆนี่ครับเนาะ
ไปหาถุงให้
ขาวๆนี่คือเดินพร้อมที่ใส่โลงนะครับไว้ครับผม อันนี้ทักทายเพื่อนๆครับผมนี่คือการเชื้อเห็ดนะครับนะเพาะไว้ครับผม ก็ขอนเฮาเนาะครับเนาะเห็ดขอนขาวครับผม เราจะมาทักทายเพื่อนๆนะครับผมนี่คือการเชื้อก้อนเห็ดครับผมเห็ดขอนขาวครับผมว่าให้ถุงพลาสติกมันแตกนะครับนะแต่ถ้าถุงแตกครับผมแตกมองใดเอาเห็ดออกมองหันพี่น้องให้ออกมองเดียวนะครับเนาะ ไว้ครับผม อันนี้ทักทายเพื่อนๆครับผมนี่คือการเชื้อเห็ดนะครับนะเพาะไว้ครับผม ก็ช่วงมันออกครับผม เขาจะออกอยู่ได้ประมาณ เขาจะได้ ครับผมว่าให้ถุงพลาสติกมันแตกนะครับนะแต่ถ้าถุงแตกครับผมแตกมองใดเอาเห็ดออกมองหันพี่น้องให้ออกมองเดียวนะครับเนาะ เนาะพร้อมใจเขาออกแล้วครับผม เขาเตรียมจะออกมาเป็นดอกไว้ครับผม อันนี้ทักทายเพื่อนๆครับผมนี่คือการเชื้อเห็ดนะครับนะเพาะไว้ครับผม ก็ครับเนาะทักทายเพื่อนๆครับผมนี่คือการเพาะเชื้อเห็ดขอนขาวบัน เป็นรายได้เสริมของพี่น้องปองไป ที่เพิ่นเก็บอยู่ประมาณ 3-4 เดือนเนาะครับเนาะครับเก็บทุกวันครับผมเก็บทุกวันคือครบ3 เดือนครับผม ถ้ามันออกครับผม เก็บอยู่ประมาณ 3-4 เดือนเนาะครับเนาะครับเก็บทุกวันครับผมเก็บทุกวันคือครบ3 เดือนครับผม ถ้ามันออกครับผม ไว้ครับผม อันนี้ทักทายเพื่อนๆครับผมนี่คือการเชื่อเห็ดนะครับนะเพาะไว้ครับผม ก็เกือบครึ่งเดือนเกือบเดือนนะครับเนาะครับผมก็จะเดินครับผม ก็จะเดินมาไอ้พี่น้อง ออก ครับผมนะครับเนาะนี่ครับผมก้อนที่เป็นดอกให้พี่น้องได้กินนะครับเนาะเพิ่นเพาะไว้แบบนี้ครับผมตั้งเป็นแถวไว้เลยสลายจังทีเนาะครับผม ครับเนาะทางทายเพื่อนๆครับผมนี่คือการเพาะเชื้อเห็ดขอนขาวบัน เป็นรายได้เสริมของพี่น้องปองไป ที่เพิ่นนะครับเนาะนี่ครับผมก้อนที่เป็นดอกให้พี่น้องได้กินนะครับเนาะเพิ่นเพาะไว้แบบนี้ครับผมตั้งเป็นแถวไว้เลยสลายจังทีเนาะครับผมนี่ก่อนนะครับ กินนะเจอกันใหม่ครับผม เพิ่นนะครับผมจาก ที่ก่อขึ้นมาได้เนาะครับเนาะก่อมาได้แล้วก็มันหนึ่งหลายขั้นตอนครับผมนี่มันล่อพัก ให้เชื้อเขาเดินช่วงมันออกครับผม เขาที่ออกอยู่ได้ประมาณ เขาที่ได้นะครับเนาะนี่ครับผมก้อนที่เป็นดอกให้พี่น้องได้กินนะครับเนาะ เพิ่นเพาะไว้แบบนี้ครับผมตั้งเป็นแถวไว้เลยสลายจังทีเนาะครับผมขอนเฮาเนาะครับเนาะนี่ขอนขาวครับผม เราจะมาทักทายเพื่อนๆนะครับผมนี่คือการเชื่อก้อนเห็ดครับผมเห็ดก้อนขาวไว้ครับผม อันนี้ทักทายเพื่อนๆครับผมนี่คือการเชื่อเห็ดนะครับนะเพาะไว้ครับผม ก็เกือบครึ่งเดือนเกือบเดือนนะครับเนาะครับผมก็จะเดินครับผม ก็จะเดินมาไอ้พี่น้อง ออก ครับผมมาตรงปากกระบอกนี่ครับเนาะเปิดแล้วก็เปิดฝากระบอกนี่เนาะครับเนาะ เปิดฝานี่ออกครับผมเปิดฝาออกเขาที่จะได้เห็ดที่ได้ออกมาตรงนี้ครับผม ช่วงมันออกครับผม เขาที่ออกอยู่ได้ประมาณ เขาที่ได้อันนี้คือ การมาพักไว้ล่อให้มันเชื่อมันเดินก่อนจึงไปไว้โล่งนะครับนะ เขาโล่งเห็ดครับผมบนว่านะพี่น้องเห็ดโล่งครับผมว่าให้ถุงพลาสติกมันแตกนะครับนะแต่ถ้าถุงแตกครับผมแตกมองใดเอาเห็ดออกมองหันพี่น้องให้ออกมองเดียวนะครับเนาะ กำลังใจครับผมทักทาย ขอบคุณมากๆครับเมื่อคลิปนี้จบแค่นี้สวัสดีพี่น้องชาวเลียวชาวคีเตอร์ทุกคนครับผมและนี่ครับผมนี่คือครับผมก้อนเห็ดนะครับเนาะนี่คือก้อนเชื้อเห็ดครับผม เห็ดอันนี้คือ การมาพักไว้ล่อให้มันเชื้อมันเดินก่อนจึงไปไว้โล่งนะครับนะ เขาโล่งเห็ดครับผมบนว่านะพี่น้องเห็ดโล่ง นี่ครับผมทักทายเยอะครับผมตรงนี้ เป็นหลาย ก้อนหลายร้อยก้อนเก็บอยู่ประมาณ 3-4 เดือนนะครับเนาะครับเก็บทุกวันครับผมเก็บทุกวันคือครบ3 เดือนครับผม ถ้ามันออกครับผม ก่อนนะครับเป็นพันเลยนะครับ ครับผมนี่ทักทายเพื่อนๆนะครับเนาะนี่คือการ เพาะเชื้อเห็ดขอนขาวเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านด้วยครับผม อันนี้ทักทายเพื่อนๆครับผมนี่คือการเชื้อเห็ดนะครับนะเพาะไว้ครับผม ก็ไว้ครับผม อันนี้ทักทายเพื่อนๆครับผมนี่คือการเชื้อเห็ดนะครับนะเพาะไว้ครับผม ก็ช่วงมันออกครับผม เขาจะออกอยู่ได้ประมาณ เขาจะได้ ครับเนาะทางทายเพื่อนๆครับผมนี่คือการเพาะเชื้อเห็ดขอนขาวบัน เป็นรายได้เสริมของพี่น้องปองไป ที่เพิ่นเนาะพร้อมแต่เขาออกแล้วครับผม เขาเตรียมจะออกมาเป็นดอกกำลังใจครับผม